ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร Psn มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline สี่ นะผมกับกิจกรรมใหม่นะครับผมนักเตะคลาสใหม่ครับผม ยี่สิบสอง Team of the Season นะครับผม Welcome ยี่สิบสอง Team of the Season ครับผมคิริยาในบัปเป้นำทัพมาเลยครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับรูปแบบอันนี้เป็นรูปแบบสะสมสะสมเพชรหกสีนะครับผมเพชรหกสีพิธานอสนะครับผมก็ให้ครบหกสีแล้วก็ลุ้นรับไปเลยตรงนี้นะครับผมนะก็ในส่วนของของรางวัลผู้จัดการก็โอ้อันนี้ ห้าพัน เราได้ อ๋อ อ๋อยังผสม แอล เอช ผสมอันซุงใช่ไหมอันนี้โอเคแล้วก็อันนี้โออร้อยเก้าโอ้ Team of the Season ยี่สิบสอง stat base มีถึงร้อยเก้าเลยครับเถื่อนมากเลยนะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ ห้าพัน ก่อนแล้วกันเพราะว่าเออผมมีซองอยู่ประมาณนึงเลยผมมีแพ็คที่เอ่อแลกมาจาก เอ่อ <laughs> กงล้อกงล้อกงล้อหมุนนักเตะไอ้ไม่ใช่เออ <laughs> กงล้อไอ้ไอ้สปินนะครับผมไอ้ที่แลกของเออนั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเปิดครับมีพวกบวกแปดอะไรอยู่เพียบเลยครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับรูปแบบที่สองนะครับผมโอเคมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงไปทีเดียว สองพัน เออ ได้มาห้าได้ได้เพชรมาห้าสีครับ ก็ยังขาดอยู่สีหนึ่งนะ โอเคกดรับทั้งหมดมาก่อนครับ รับได้เพราะเราเติมเพชรไปแล้วใช่ไหม โอเค โอเค รับทั้งหมดมาก่อนได้ไอคอนมาอันหนึ่งเนาะแล้วก็ได้นี้มาอันหนึ่งโอเค เอ่อ อีกทีหนึ่งไปพึบ โอ้โหก็ได้มาห้าสีเหมือนเดิมว่ะ โหไม่มีสีฟ้าเลยอะ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นอดของรางวัลใหญ่เลยว่ะอดดาวห้าสิบเลยครับโอ้โหร้อนเลย <laughs> ไม่มีสีฟ้าเลยอ่ะ เอาทีละสิบไปครับ โหไม่มีจริงว่ะ มาแล้วสีฟ้าหนึ่งอีกสามครั้งจะได้สีฟ้าสักอันไหม อ๋อต้องรับรางวัลก่อนอ๋อนี่ไงได้แล้วอ๋อได้อันเดียวเนาะโอเคกูเบลออีกแล้วโอเคมา ได้อีกทีละสิบครับสามทีไป โอเคสามตัวไป สีฟ้ามันยากอะผมบอกเลย สีฟ้าได้ยากครับ ไปอีกสองที อีกทีนึง เอ้าเฮียครบอีกแล้วเหรอวะไอ้อันซ้ายนี่ขยันครบจริง พึบ โอเคไม่มีสีฟ้าสีฟ้าแม่งได้ยากครับ โอเครับของรางวัลผู้จัดการครับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันนะวันนี้เพียบแพ็คเพียบเลยเพราะว่าของไอของของกิจกรรม กงล้อผมก็สะสมไว้ด้วยครับเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ไปทำการเปิดเงินมาเพียวๆนะได้มา สี่หมื่น เอ็ม ถ้วนครับผมแล้วก็แพ็คนี้ต้องบอกเลยว่าเพียบครับผมเพียบเยอะมากๆผม แล้วผมมีแพ็คที่ที่อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือไปเล่นกิจกรรมมาอีกมีบวกแปดมีไอคงไอคอนอะไรเพียบเลยครับผมวันนี้มีแพ็คเพียบเลยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันเนาะเออเริ่มจากตรงไหนดีวะเยอะเหลือเกินเอา เอาไอ้พวกแพ็คที่มาจากกงล้อก่อนแล้วกันจะได้ไม่งงเนาะจะได้ไม่งงครับแล้วก็พวกแพ็คข้างล่างนี้นะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันมีเก้าหกบวกห้าถึงบวกแปดเอาเก้าสามก่อนอันนี้ครับไป เก้าสามก่อน อุ้ยฟอร์มเปิดแพ็คแบบใหม่ว่ะโคตรเฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเลยถึงขั้นจอกระตุกเลยครับผม <laughs> เฟี้ยวจัดโอเค ไหนไปเลยสองชิ้น ยังแจม โอ้โหไทรอนหมิงโอ้โห คือฟอร์มเปิดแพ็คแบบใหม่มันสวยนะแต่ว่า มันจะสวยมันจะสวยแบบสมบูรณ์แบบหรือเปล่ามันขึ้นอยู่ที่ของข้างในด้วยครับ <laughs> แบบนี้ไม่ไหวโอเคโอเคแล้วแพ็คต่อไปเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ ไปห้าบวกห้านะโอเคมันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนมันเปิดแพ็คแบบใหม่แล้วแบบเหมือนแบบ เออ มันกระตุกกระตุกนิดนิดว่ะ เดี๋ยวนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดไปก่อนแล้วกันซองนี้ อันนี้บวกห้ามีธีรศิลป์แดงดากับบู้เสียด้วยโอ้โหนี่แต่มันก็ดาบร้อยเก้าเนาะใส่ใส่ไป โอ้ยดาบไม่ใช่ดาบร้อยเก้าดาบร้อยหนึ่งครับโอเคไป โอเค เดี๋ยวเปิดใบนี้เสร็จเดี๋ยวต้องไปจัดการหน่อยรู้สึกว่ามันกระตุกเหลือเกิน เฮ้ยมีผู้ เซอร์จิโอรามอสครับผมเซอร์จิโอรามอสราคาเท่าไหร่วะมันดูตรงไหนวะโอ้ราคาอยู่ข้างล่างโอเค ราคาอยู่ข้างล่างครับผมนี่ นี่ราคา หกพัน เอ็ม โอเค หกพัน เอ็ม ครับโอเค โอเคมาต่อกันครับผมเอ่อ อันนี้ก็สิบหกเอ้ยอันนี้มันไม่ได้เรียงแล้วนี่หว่างั้นช่างแม่งงั้นไปเลยแล้วกันครับเราลุยกันเลยแล้วกันเนาะอันนี้สี่สิบห้าชิ้นเจ็ดอันนี้ อันนี้ไม่น่าจะได้อะไรเอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับนี้สิบชิ้นทีเดียวเลยแล้วกันสิบชิ้นครับผมไป หนึ่งร้อยหนึ่งครับ ทีเดียวเลยแล้วกันสิบชิ้นครับผมมาคราวนี้ไม่กระตุกแล้วแล้วมาเร็วด้วยครับผมเนมาจูเนียร์ดูไม่ทัน ไวจังวะ โอเค ได้เนมาครับผม โอเค โอเค ดูไม่ทัน กราฟิกไวเกิน โอเค ไป เออ อีกเจ็ดชิ้น อันนี้เป็น โอเค โอเค ถ้าไม่มีพุน่าจะถูกหน่อยครับ ถ้าไม่มีพุนะ โอเค โอเค เมื่อกี้ก็ตัวกากครับ อันนี้ ts เพียวๆเลย หนึ่งร้อยสี่อ๋ออันนี้ไว้ก่อนดีกว่าครับ อันนี้ดาบร้อยสี่ อันนี้บวกสามไอคอนร้อยหกก่อนเลยครับ ไอคอนร้อยหกก่อนเลย ทีละชิ้นแล้วกัน ไอคอนร้อยหก ไอคอนหนึ่งร้อยหกอุ้ยมีพุเป็นแบบพุพุ่ม ซี เอ็ม โอ้โหไปไปไปไวมากหยุดไม่อยู่ได้ซีด้านโอเค โอเค เฮ้ยสวยสวยคือสวยเลยครับ จากเปิดแพ็คใหม่สวยเลย แต่ว่าไวไปนิด ไวไปนิดนึงยังดูไม่ทัน แต่ว่าเฮ้ยสวยแต่ว่าสวยชอบชอบดีกว่าเอาพูดตรงๆว่าดีกว่าเดิมเยอะครับ ได้ซีดานเฮ้ยอ๋อถ้าเป็นพุไฟโอเคโอเคอุ้ยแต่มันไปไวมาก <laughs> กูดูไม่ทัน ไปไวไป โอเคอีกหนึ่งชิ้นไป ซีนาดินซีดาเน่ อันนี้เป็นพุธรรมดาคาเลสปูโย มันแบ่งยังไงวะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ว่ามันแบ่งยังไงอย่างเช่นแบบ สมมติแบบ เอ้ยพี่ถ้าเกินพัน เอ็ม มันจะมีพุ แต่ถ้าเกินหมื่น เอ็ม มันจะเป็นแบบระเบิด อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าใครทราบก็บอกผมหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เอ่อ เออ ร้อยห้าดับ อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้มาไงวะเนี่ย ไป เปิดไป <laughs> คือถ้าถูกมากๆก็จะไม่มีเฮียอะไรเลยสินะ <laughs> โอเค อันนี้ยี่สิบสอง ts ไป ไอคอนกับยี่สิบสอง ts ครับ นี้เป็นกาตูโซ ครับผม หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม โอเค ถัดมาผมเอาเป็นไหนวะ อันนี้ ห้าชิ้น อันนี้เลยแล้วกัน หนึ่งร้อยสี่ หกชิ้นครับ ทีเดียวเลยแล้วกันครับ อันนี้ไป เออ ทีเดียวรถ come on baby ลอยห้าบ้านซ่าเฟลิก โอ้โห โอ้โห โอเค มาต่อที่อันนี้แล้วกันครับ ดับร้อยห้าสิบบวกสามลุ้นยากครับ ไม่ต้องคัดหรอก ร้อยห้าสิบโคตรยากไป เปิดไปเลย มีพุไหม มีว่ะ มีพุนิดนึง เป็นกวาดิโอครับผม หนึ่งพันห้าสิบ เอ็ม ครับ โอเค ถัดมาเราเจอ อันนี้ดาฟร้อย เอาอันนี้ก่อนละกัน เก้าสิบห้า ครับผม อันนี้บวกหกถึงบวกแปดครับ อันนี้ทีละชิ้นแล้วกันครับ ไป ทีละชิ้น ทีละชิ้น โอ้โห <laughs> บวกแปดเลโต้ซันเชสเจ็ดร้อย เอ็ม เหรอไปใบที่สองครับ โอ้โหโยเว <laughs> อีกใบหนึ่ง มาเข้ามา ลึกๆไหมไม่ลึกเข้ามานิดเดียวมามาดูซาโก้ครับโอเค <laughs> โคตรจืดอันนี้เอ่อ <laughs> กูเหลืออะไรบ้างวะเนี่ยเอ่ออันนี้บวกสามถึงบวกห้าคะโคตรหลายปีครับไป คะโคตรหลายคาร์ดครับอันนี้ เอ่อโทมัสมุลเลอร์แต่ว่าผมขอนิดนึงแล้วกันผมว่าควันตอนที่มันออกมามันฟุ้งไปหน่อยวะมันดูนักเตะโคตรยากเลยครับไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยชอบไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยชอบควันมันแบบเพราะคือเราเข้าไปเราไม่ได้เห็นนักเตะก่อนไงเราจะเห็นควันก่อนครับโอเคถัดมาเอ่อเราเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนะโอเคเอ่อเอาไหนก่อนดีวะเอานี้ก่อนแล้วกันมันไม่การันตีบวกแปดครับบวกหกถึงบวกแปดไปทีละชิ้นเหมือนเดิมครับบวกหกถึงบวกแปด บี ที บี กับตัน โอ้โห เอ่อเบลเน็ตโอเคควันมาบังนิดนึงอีกใบหนึ่ง ขอบวกแปดขอเข้าไปลึกๆหน่อยเข้าไปให้เห็นฉากโอ้โหแม่งไปโคตรตื้นเลยว่ะ โอ้โห <laughs> คุณหงุดหงิด เข้ามาตื้นตื้นขอลึกๆหน่อยสิโอเคครับถัดมาเอา ไอคอนหนึ่งร้อยสิบแล้วกันไอคอนหนึ่งร้อยสิบน่าจะได้เข้าไปสุดทางนะถ้าเป็นโดอ้วนก็แจ่มเลยครับกดตรงสระอีครับไป เออ ขอเข้าไปสุดทาง เป็นผู้แบบกระหย่องถ้าโอ้โหโรนัลดินโญ่อ๋อแต่ เอ๊ะโรนัลดินโญ่ไม่ได้เข้าไปจนสุดทางไม่ได้ walk out เหรอเขาเรียกว่า walk out นะครับ มันไม่ได้ walk out เหรออืม มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นฉาก walk out ครับถ้าเข้าไปหมื่น เอ็ม หรือเปล่าวะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจแน่ใจเกณฑ์จำแนกนะกลายเป็นว่าไอ้แพ็คเปิดได้อะไรไม่ค่อยสนใจและสนใจอยู่ที่ว่าตัวไหนได้ walk out ไม่ walk out โอเคป่ะอันนี้ดับร้อยครับผมดับร้อยคงไม่ต้องคัดครับมันน่าจะมาอยู่หูร้อยเก้าเพียบเลยครับ โอเคครับทีละชิ้นครับไป ทีละชิ้นครับดับร้อยไป มันไม่น่าจะมี walk out ท่านี้ โอเคโคเตสข้ามเลยครับเห็นลางๆกูข้ามเลยครับโคเตส มีผู้มีผู้บางๆเป็น เซเวเนีย ไป มีไม่มีผู้เป็นโมเดเต้โหแต่ละตัวเยดับร้อย เข้าไปลึกๆโอ้โหคูตัวโอ้โห <laughs> ถัดมาครับผมเหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่โอเค เอ่อดาบห้าสิบก่อนแล้วกัน ดาบห้าสิบก่อนแล้วกัน ไม่ต้องคัดครับนักเตะมันราคามันยังไม่นิ่งครับกดตรงสระเอไป ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมิน มีผู้แล้วเป็นเนมา ครับ เนมา โอเค เนมาครับ โอเคเราเหลือแค่สามซองครับเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเก้าสิบสามลุ้นปีฮอตโอ้โหปีเก่าๆทั้งนั้นเลยทำไมกูไม่เปิดอันนี้ก่อนวะไป นอนหนู กดตรงนอนหนู เป็นผู้แบบจางๆ อาตู เก้าพัน เอ็ม โอเค เหลือแค่สองใบครับ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไปด้วยสองใบนี้เลยแล้วกันนะ ก็ยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe หน่อยนะครับผม ส่วนใครรู้ว่า เอ้ย พี่ราคาเท่านี้ walk out ราคาเท่านี้ได้เข้าไปในอุโมงค์ ส่วนอีกราคา ผมว่าถ้าตัวกากๆกับแม่งคือแบบเปิดแล้วออกตรงนั้นเลย ถ้าให้ผมเดานะ ถ้าเกิน ถ้าเกินพันน่าจะได้ น่าจะได้เป็นผู้บางเข้าไปในอุโมงค์ ส่วนถ้าสักเกินหมื่นน่าจะเป็น walk out ไม่รู้นะ ผมเดาครับ ถ้าใครทราบก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค สองซองสุดท้ายครับ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เอานี้ก่อนแล้วกันครับ แอล เอช แอล แซ อันอันซุง <laughs> วี ที อาร์ จะถึงหมื่น เอ็ม ว่าจะได้ walk out ว่าขอ walk out หน่อย จัดไป ขอ walk out หน่อย เฮ้ยเบียดเป็นผู้ไฟไวไวเกินเมื่อกี้ตัวอะไรเอ่ย หลุยซัวเรสโอเค สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เอ็ม หลุยซัวเรส walk out ครับผม คอมผมกระตุกเลยครับ คอมผมกากครับ คอมกระตุกเลยอะ walk out รุนแรงเหลือเกินครับ รุนแรงเหลือเกิน หลุยซัวเรสครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เอ็ม นะ โอเค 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 โอเคสำหรับแพ็คนี้ถือว่าโอเคเลยได้หลุยซัวเรสครับผม ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน ไม่แพงหรอกแต่ถือว่าผ่าน โอเค ซองสุดท้ายครับผม สุดท้ายครับ ทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้เลย อย่าลืมนะผม ใครชอบครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมนะ เก้าสิบห้า โอ้ เก้าสิบห้า ครับผมนะ บวกหกถึง เอ้า บวกหกถึงบวกแปดเหรอ คุณนึกว่าการันตีบวกแปดหยาบแล้ว โอเค ไปเลยแล้วกัน มันสีขาวอะข้างหลังอะ โอ้โห ซองสุดท้ายไฮไลท์กูเยี่ยอย่างจืด คอนเซโลกูเอเดสครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย มียังไม่ได้รับไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค งั้นโอเคมาแถมมันนี้หน่อยแล้วกันไป เผื่อฟุก โอ้โห ยังจืด โอเค ยังได้เข้าไปชั้นหนึ่งว่ะ โอเค คูเด้ครับ โอเค ไป แถมแถมแถม แม่งจืด โอเค ผมนึกว่าบวกแปดไง คือข้างหลังมันดันทับไปกับ ทับไปกับสีการ์ดไง โอเค ได้เข้าว่ะ ได้เข้ามานิดนึงครับ คัวเตสครับ ได้เข้าไหม ไม่ได้เข้าครับ โอเคครับ โอเค ไปดูภาพรวมกันเราได้เงินมาเพียวๆ สี่หมื่น เอ็ม นะโห แต่ต้องบอกว่าดวงเปิดแพ็คเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ก็ได้หลุยซัวมา สองหมื่นห้าพัน บวก สี่หมื่น เป็น หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ประมาณแสนนิดๆนั่นแหละ เหมือนเดิมครับ ประมาณ ร้อยเค นิดๆครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่งร้อยเค ยังไง ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม